ฮัลโหลที่นี่กับ อเมซิ่ง สิชลกับ อ่าอยู่ที่คลองเทพาครับมาเที่ยวกันได้กับพิกัดกาอยู่ไม่ไกลกับร้านอิ่มเอมและก็ตรงข้ามก็มาดูเล่กับอยู่ใกล้เคียงกัน เชิญมาเล่กันได้กับธรรมชาติสวยมาก
นี่ปิโก้ลูกตายเลยเนาะ
นี่เราเดินหาปลามาจากบ้านเธอหมอกไม่แล้ว
เออ
มาไปรับนะมันไปเลยไม่รู้ต้อง
ไม่จะได้ยัง เดินเพอเดินเพอเดินเรื่อยมาหาปลา
มันเดินไปไหนวันก็บอกเดินเดินไกลเบอร์
ปลาแบบนี้ไปไอ้นี่เดี๋ยวเอาปลาคุณจับไปตรงนี้ก่อน
เออ
ไปเลยไปเลย
ไปไปไป เอาไม่จ่ายเอาไม่ซิ่ง
ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ไฟชนเอาที่ชน ที่ชน
อ๋อไอ้นู้ป่าป่าไม่จริงใช่ไหม
เออ
อะไรวะเมซิ่ง
เอาเมซิ่ง
เมซิ่งที่ชน
อเมดอเมดอเมด
ที่นี่ อเมซิ่ง สิชลนะครับถึงอยู่ในเมืองอำเภอสิชลแต่ว่าผมไม่เคยมาเลย ธรรมชาติข้างในสมบูรณ์มากครับเป็นป่ากลางเต็มไปหมดเลยครับ
มันสวยเลยนี่
เดี๋ยวผมพาเข้าไปเลย
เราก็เขียนเลยว่ายินดีต้อนรับ
เข้าไปแล้ว
มันยินดีต้อนรับก็ต้อนรับกันเลย
ไปข้าวแล้วเห็นไหม
แล้วตุ้มคอยตอนรับมันได้คนเรา
อันนั้นท่องเที่ยว ท่องเที่ยวชิง
เจอเจอ
เจออนุรักษ์
ไอ้เลย
เจออนุรักษ์
เจอกันหนุกัง
อนุรักษ์ ฮะ
เจอกันหนุกัง เจอไงเลยนี่
เจอกันอนุอนุรักษ์นะ
อนุรักษ์อ๋อ เดินไปเลยไหม
เป็นป่าเพ่
เดินไปเลยไหม
โอ้นี่บอกปลา
เออ
ปลากันยัง โอ้หน้าวิทย์ซัดแต่ว่ายังน้ำยาก หน้าวิทย์นะ
มันมีอยู่สองทางเหรอที่ไปทางไหน
ป้าเพ่แล้วนะ
เออไปถังไหนไม่รู้
ไปไปไปทางเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนเข้าไปเลยไป
ไป
ไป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 เข้าเลย
ดูน้ำเที่ยวเลยนะ
เขาไว้อยู่นี่ต้อนรับแต่ว่าป้าเบ้
เออ มีของเที่ยวไหมมันเนี่ย
มันแหละ เออนี่นี่ผมเดินขึ้นจะป่าลิงเขาไอ้นี่ไปได้ไหมดิ
ไปไหนด้วย
ได้ได้ได้โอเคครับครับ
อะโรยมีสะพานที่ง้อยกันก็ว่ากลางคืนกับอีง้อยเต็มไปหมดในนี่ แต่ทีนี้ถ้าน้ำขึ้นนะกับตรงนี้ก็จะมีปูดำปูอะไรเขาไอ้ลุยกับลุยจะเม็ดจังหวะแต่ว่าตอนนี้น้ำยังไม่ขึ้นกับ แล้วมันจะเป็นสะพานไม้ปนี้กับยาวไปได้รอดเม็ดกับนี่ถ้าเราเดินไปสุดๆเลยก็เราจะไปเจอคลองครับแต่ทีนี้
เข้าไปน้อยเดินเพลอ
ได้ตางวน
ก็จะมีที่หนังกินอาหารอยู่ที่หน้าริมคลองเดี๋ยวจะมีกล้องเล่นที่คลองมีลูกยางมีอะไรเต็มไปหมดกับ
บางนั้นป่าไม้อยู่ หมดปีก
นี่ก็จะเป็นสะพานไม้แบบนี้กับเดินไปได้ทั่วเม็ดตั้งปากตรงกลางเลยกับเป็น
นี่หรอก เออนะกูเหรอ
เดี๋ยวหยุดก่อนดิ
ธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์ปากตรงกลางที่ยังเหลี่ยม
ให้กูเล่นข้างหน้าก่อน
โอ้ยไม่พอแล้วนะ
เดินไม่ได้
อ่า
โอ้เนาะ ไม่ได้ให้ไม่รู้
เออไปแต่มันตกไปอ่ะเละนู่นเลยพี่โก้
นี่บ้านเรานี่
นี่เลยบ้านเราทำไม่ได้เที่ยว
บ้านเรา
เล่นของยันหนังดิ
จับจับพี่โก้ไอ้เนี่ย
ครับใครที่ชอบธรรมชาติจริงๆนะนี่ต้นไม้ที่นี่ไม่ผิดหวังเลยครับเป็นป่าโกงกลาง
มา สนาศึกษาครับ
อ๋อ
ธรรมชาติอย่างสมบูรณ์มาก
อันนี้รอรอหลักโลก
นี่นะ
ไป
ต้องบอกเขารับเขานะ
ไปไปหลาเราไป
บ้านจังหัว
ไปจังหูอ่ะ
ไม่รู้บ้านจังหัวร้อนจังหัวร้อนจัง ไปทางนี้ก็ได้นี่นะไปหน้านั้น
ได้ได้เดี๋ยวมันผลไปพี่
นี่มันต้องมีปูดำเลยนี่กับป่าสมัย
นี่โลเปียอะไรแบบไป นู่นเลยนู่นแม่นไหมนู่น
มาช่วยกัน
นู่นเลยหลังนู่น แม่นไหมนู่น อ่ะ
ทำจานเนี่ยส้มท้อง
ไปไหนกันล่ะลูก
นี่แย่มาสถานที่ท่องเที่ยวนะ
เออ ไปร้านนั้นทิ้งไป ได้แล้ว
นี่นั่งนั่ง
อ๋อร้านนี้
ไม่กันรู้ไหม
ไปตัดอีกไปก่อนนะ
โอ้ย อ๋อนี่กรอบของข้า หมูเลือกไปยัง
หยวบหยวบกัด
เยอะเยอะ
อืมเรือแต่เล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวฟองกินนะ
นู่นหนังบ้านที่หนังเลย
มาเองนะ ลองให้เลยลองสองข้าง
อย่าโดดน้ำแล้วอ่ะ
โอ้ลองอันนี้นะ
เออใช่นี่เอง
ฮะ
เกิดอยู่ดี
เจ๊โทรไปอ่ะคุณดูข้อไหน มันพูดพลาดยังมีข้อไหนมาช่วย
เออ
หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
เออ
โอ้สองอันสามอันลูก ครับเดี๋ยวผมมีรถน้ำถ้าว่า มันปลื้มมาช่วยกันนะ เออส่งเรือมาเลยส่งส่งส่งเรือกู้ภัยมาเลยนะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่
เพื่อพลัดฮะอยู่
อยู่ อเมซิ่ง สิชล
เอาแม่ชิงที่ชน
เอาเหรอมาไปเลย
ด้วย
เอาอยู่สวัสดีครับก่อน
ไม่รู้เลย
เลี้ยวตา
ไปซื้อว่ายามาเลย
เลยโดนเลย ไปเรือไหม
นี่ทำนานแล้วนี่
เป็นไง
เอ่อส่งมีว่า
ดีวะ
เดี๋ยวถ่าย ในห้องกันเนี่ย
ไม่เอาตรงไหนเดี๋ยวมีมั้ย
ห้องพักจะไม่มาทางห้องพักนะ
ไม่
มาละมาต้องยาวเดิน
เดินตามมันตามนี้มาเลย
เอาเวียนได้ก็
ตรงยาวมาเลย
อ๋อพักที่ห้องเนี่ยเดี๋ยวไปเลยมีอ่างอาบน้ำน้องกันได้เลย
นี่ตรงนี้มันคาดคนนี่นะ มันคาดคนรู้จักนี่นะ
ถ้าคนรู้จักคือ
เออ
จริงๆอ่ะที่บ้านเขามาต้องยอม
ถ้าว่า ถ้าว่านู่นถึงปั๊บนี่เหมือนถ้าเขามาเที่ยวมาดูเล่นี่เขาสามารถแหวนนี่อ้อนได้เลยนี่
ไม่ได้เลย
นี่เขาใครมาเข้ามาเที่ยวกันบ้างไหม
บายนัดนะ นู่นนู่นนู่นได้นู่นหย่อยักษ์
มาเดี๋ยวมั่งเดี๋ยวเราด่าไหนถึงวังนี้มันเฮ็ดไงบุ
เงียบ
นู่นได้ติงหย่อยักษ์มาจริงนู่น
กิจ อาทิตย์อาทิตย์นี้
เขาว่าส่วนมากเขาว่าเขาเขาผาลาเด็กตรงนี้นะจ๊ะมันเงี้ยมัน
เดี๋ยวต้องขึ้นมาเนี่ย วันนี้จะที่นี้เขาว่าเออต้องว่า เออไปเรือจะหนูเรือเนี่ย
นี่ก็ลงทุนในหน้าตั้งอันนี้จะพูดเลยลูก
ฮะ
ไม่
เรือคนนะ
ไอ้สดชื่นนะตื่นมาจากนี่ไอ้
ทำมาห้องไหน
รู้เลยกับบรรยากาศที่ว่าเป็นธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็
เดี๋ยวมันจะห้องมองเลย
นี่ย้อนนู้นนู้นหรอ
มีห้องพักกับที่ห้องกับข้างในนี่บรรยากาศอย่างนี้เลยกับนี่นะมีสระว่ายน้ำข้างหน้าเลย
ถึงห้องนะ
เรา
เออมีสระน้ำซึ่งนี่ก็ห้องพักนี่จนเดี๋ยวจนข้ามมาแลกกับมาข้างในมันอยู่บันปลือ
อ๋อกลางใช่ไหม
อะไรนะอะไรนะ
มาแล้วเราก็มาไปไป
เอานู้นก่อนไอ้เพื่อนนู้น
ขึ้นมาแล้ว
เนาะนี่มาแล้ว
โอ้มีแอร์กันนู้นนะ
โน่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มีนั่งมีแอร์กัน
เดี๋ยวอะไรนี่
มามานี่เข้าเลยเข้าเลยมามา
โอ้นี่นะ
โทรทัศน์ก็มี
ฮะ
โอ้นี่มึงออกห้องนี่เลยเนอะ
อยากขึ้นก็มาเจ็ดตีในนี่ก่อน
จ้า
เอา
นี่ เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาบายไปไหนนั่นไหนน่ะ
รู้ โอ้จับสบายนะ
โอ้ได้ตัว
ช่วยกัน
หนุ่มติ้ง
ฮะ
เอ๊ะกับเห็นไหม
โอ้เออเย้อัน
เลยต้องรบกับกูก้าวเวเลยเนี่ย
เอ๊ะตัวตัดมี ใบน่ะ นี่นี่นี่
กับกูก้าวเว
นี่เนี่ย
นอน
ห้องน้ำ
เอาในห้องน้ำ
เลดี้มันจับเด็กกันไหม
ห้องน้ำแบบนี้นะ
เลดี้พี่ต้อง
ลาบลาบเห็นลาบเห็นไหม
จับเด็กกันไหมเลย
ไม่จะก้าวหลงมา
โอ้
ห้องน้ำสะอาด
ห้องน้ำสวยนะ
ห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้
นั่ง
อาบได้เลย
สะอาด มีน้ำน้ำกันไปเลย
นั่งนอนเลย อย่านี่
ลงมาที่ว่า
ฮะ
ข้าไปนั่งไหนดินอนลง
ได้แล้วนี่
เห็นไหม นอนนี่ที่น้ำใบอะ
มัน เออ
ใบอะ
อืมกรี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 ก
คือเนี่ย
จุกรู มาใครชูว่ามา
โอ้ช่วยลมกัน
วัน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 
จะลุกปุ้ย
โอ้ไม่มาแค่นานแล้วพี่กูนะ
นี่บอกยืนเฉยๆเนี่ยทุกลม ไม่อะ
เออ
วิ